วันนี้พาทุกคนเดินในเมือง ศูนย์ใจกลางเมืองของซิดนีย์ที่เป็นแหล่ง ขายสินค้า เป็นของฝากนะคะทุกคน เราก็เดินไปเดินมามองซ้ายมองขวาแต่ละอย่างไม่ต่างจากบ้านเรานะคะทุกคนมันก็เหมือนในกรุงเทพบ้านเราอย่างเงี้ยก็มันจะมีแหล่งท่องเที่ยวศูนย์การค้า ไว้ซื้อของฝาก ญาติมิตรสหายที่ เราได้มาเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะทุกคนเราก็เดินชมไปชมมานะทุกคนว่ามีอะไรนะที่น่าจะซื้อแต่พอเดินไปเดินมา มันก็เหมือนกับว่ามันคล้ายๆกันนะคะทุกคน เราก็เลยมองว่าไม่ซื้อนะคะทุกคนแต่ว่า ก็เดินไปพ่อบ้าน ติดใจค่ะเห็นร้านนี้นะคะทุกคน หมวกค่ะทุกคนหมวกเนาะก็พากันไปซื้อหมวกค่ะทุกคนนะอันนี้ก็ มันยังหนาวอยู่นะมันยังหนาวแต่ว่าวันนี้ก็คือวันสุดท้ายที่จะอยู่ในเมืองซิดนีย์แล้วเราก็จะบินไปที่เมลเบิร์นนะคะไปเที่ยวเมลเบิร์นนะ ไปเพราะว่าลูกทำงานนะคะทุกคนลูกทำงานที่เมลเบิร์น แล้วที่นี้ ที่ซิดนีย์นี่คือตั้งใจมาเที่ยวเลย คลิปหลายๆคลิปที่ ลงไปมันก็คือคลิปท่องเที่ยวล้วนๆนะคะทุกคนวันนี้ก็เอา รอบเมือง ที่เรา ไม่ได้นั่งรถนะคะทุกคน เราจะใช้เวลาในการเดินทุกซอกทุกมุม เท่าที่ไปไหวเท่าที่ไปได้ ว่ามันเป็นอย่างไรนะคะทุกคนในการ ที่เที่ยวครั้งนี้รอบนี้กับครอบครัวเรา ขอติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าจะเจออะไรแต่ที่แน่ๆเราจะเข้าไปดูต้นไม้ดูสวนดูสวนหย่อมนะหลังจากออกจากเมืองแล้วเราจะไปตรงนี้ค่ะทุกคน ขอ ไปทุกคน เดินหาทางเข้าสวนหย่อมหรือว่าไปเที่ยวที่มันมีต้นไม้ว่าต้นไม้เมืองหนาวมันจะต้นใหญ่เหมือนบ้านเราไหม
นั่งชมทะเลเพลิดเพลินทุกวัน
มันจะขนาดไหนเราไปติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนสนุกสนานในการท่องเที่ยวขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม
ทะเลกว้างหลายชั้นตั้งแต่ตะวันลับ ทะเลลมพัดลมเบาเพลินจับ นั่งไปก็สนุกเป็นความสุขทุกวัน
ไปพร้อมๆกัน
ท่องเที่ยวไกลๆหัวใจไม่หวั่น จับมือกอดดอกหัวเราะเบิกบาน ความสุขเล็กๆเติมเต็มกันนานสายตาจับจ้องไม่ห่างตะวัน เรือแล่นผ่านฟ้าครามเบิกบานใจ เสียงคลื่นกระทบข้างฝั่งสบาย ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้ ดวงดาวและเดือนมาเล่าความในใจ แสงสะท้อนยิ้มหวานชื่นได้ หนีความเหนื่อยล้าขึ้นกับชีวิตใหม่ ทุกวันที่เที่ยวเหมือนฝันที่เดินได้เราที่ส่งมาพาใจสดชื่นในอ้อมแขนนี้มีความสุขล้นทุกที่ที่ไปมีแต่เราสองคนสนุกสนานใส่ใจกันไม่หวั่นเรือแล่นผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ เสียงคลื่นกระทบคำฝั่งสบาย ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา
ฐานะที่เราชอบต้นไม้จะเอาต้นไม้ อันนี้มันเป็นราก แล้วมันขึ้นข้างบนมันเกี่ยวกันอยู่ เนี่ย ต้นไม้มันเป็นต้นใหญ่มาก เป็นราก ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นต้นไทร
ผ่านฟ้ากรามเบิกบานใจ
อันนี้โคนของเขา
เสียงคลื่นกระทบคำฝั่งสบาย
ทุกคน
ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป
เป็นต้นไม้ ชื่อต้นไม้อะไรไม่รู้แต่มันเหมือนต้นไทรเนาะ
ทุกวันเที่ยวไปมันได้หยุดเวลา
เหมือนต้นไทรแต่ไม่ใช่ต้นไทรนะคะทุกคน วันนี้เรามา ต้นไม้อยู่ริม ชายหาดที่ซิดนีย์ เนี่ย ถ้าเรามองไปตรงนู้นค่ะในตัวเมือง นู่น ไฮไลท์ของ ออสเตรเลีย ทุกคนค่ะ
นั่งรถชมทะเลเพลิดเพลินทุกวัน
ดู ไฮไลท์ของออสเตรเลีย
ทะเลกว้างหลายชั้นตั้งแต่ตัววัน
อันนี้มันจะเป็นด้านหลังนะคะทุกคน
ทะเลลมพัดลมเบาเพลิน
เราจะเดินมาตรงนี้มันจะรอบเมืองตรงนี้
ไปก็สนุกเต็มความสุขทุกวัน
แล้วก็เดินมารอบตรงนี้ด้านหลังค่ะ จะเดินลงมาก็มีผู้คนเดินมา
ท่องเที่ยวไกลๆหัวใจไม่หวั่น
แต่ข้างบนนี้จะเป็นสวน
จับมือกอดกอหัวเราะเบิกบาน
พ่อบ้านไป
เล็กๆเติมเต็มกันน้ำสายตาจับจ้องไม่
ลูกสาวเดิน แล้วก็ต้นไม้ ชอบต้นไม้ก็เลยนำมาให้เห็นนะทุกคน ต้นไม้
ผ่านฟ้ากลางเบิกบานใจ
ร่มรื่นดี ทางนู้นจะเป็น
เสียงคลื่นกระทบข้างฝั่งสบาย
ต้นไม้อยู่แถบนั้น
ลมเย็นสดชื่น
เอาล่ะทุกคนเราก็จะพาทุกคนเดินไปดูต้นไม้ตาม ทางเดินนี่นะคะทางเดิน ถือว่าเที่ยวเมืองเขาเวลานี้ก็4 โมงเย็นที่นี่นะ4 โมงเย็นที่นี่ อันนี้เป็นสวนเขา เป็นสวนหย่อมหรือว่าสวนพักผ่อน แต่ชอบที่ต้นไม้อะนะแต่ละต้นนะใหญ่มากเดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะ อันนี้น่าจะเป็นต้นสน ต้นสน ดูเมืองเข้าไปด้วยนะคะทุกคน วันนี้เรามาเที่ยวออสเตรเลีย ซิดนีย์ แต่ว่าด้วยที่ว่า เดินนะเดินจะเดินไปทางนู้นเดินกลับไปนู่นแหละอย่างที่บอกอะไฮไลท์ทางนู้น วันนี้ก็ไม่ได้ ได้มีอะไรมีต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้เมืองหนาว ต้นมันจะเป็น พุ่มที่สวยมากเลย เช่นอันนี้ข้างบนนี้จะเป็นต้น คล้ายๆสะเดาบ้านเราเลยเนาะต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นต้นบ้านเรา ก็จะเป็นต้นสะเดาอะไรประมาณนั้น เราชอบกิ่งก้านสาขาของต้นไม้เขาแข็งแรงมาก แล้วดอกมันจะสีม่วงนะคะทุกคน เหมือนต้นสะเดาเราเวลาช่วงมันดอก ช่วงมันดอกใช่ไหมคะทุกคนมันก็จะ เยอะแบบนี้นะแต่นี่มันเป็นดอกสีม่วงมองเห็นอยู่ดอกมันสีม่วงต้นมันก็จะเป็น กิ่งเป็นต้นใหญ่อะทุกคน ต้นใหญ่
ลมเย็นสดชื่นพักผ่อนเรื่อยไป ทุกวันเที่ยวไปมัน
ถ้าฝนไม่ตกก็น่าเที่ยวนะที่นี่ นู้นไปชมพระอาทิตย์ก็อยู่ตรงนั้นนะ อยู่ตรงนั้นแล้วก็มองลงมา ก็จะเห็น ทิวทัศน์บรรยากาศที่สวยงาม ดอกไม้สวย นี่จะพามาถ้าเป็นบ้านเราก็จะดูรากไม้ค่ะทุกคน ดูรากกิ่งไม้ของเขา ไม้เมืองหนาว ดูดิ ดูจ้ะ นี่ไม้เมืองหนาวต้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วตรงนู้นต้นนู้น สวยนะ นี่ก็เขียวชอุ่ม อันนี้บรรยากาศที่สนามนั่ง อะไรคลิปนี้สั้นๆนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมแม่ลูกสี่มาเที่ยวออสเตรเลียก็เก็บภาพต้นไม้ ที่บ้านเราไม่มีแล้วก็ไม่ เหมือนใครอะนะคะ ที่มันไม่มีก็คือ บ้านเราไม่มีอะนะคะ ก็นำเสนอว่าวันนี้มาเที่ยวที่นี่เมืองเขาแบบว่ามีต้นไม้ มีทะเล มีความแบบเป็นธรรมชาติ นะคะ อันนี้ก็รอบ
ความในใจ
ทะเลรอบ
แสง
เมือง
สะท้อนยิ้ม
ซิดนีย์ค่ะ ด้านหลังที่เราอยู่ตรงนี้ก็เป็นด้านหลัง
ความเหนื่อยล้า
นะคะ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน
เที่ยวเหมือนฝัน
บ๊ายบายซิดนีย์เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ที่เมลเบิร์นจ้ะทุกคน
ในอ้อมแขนนี้มีความ